สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลยฮั่ววีเฮ่าหันไปหาเพื่อนของเขาและพูดว่า เอาละไปกันเถอะ แน่นอนว่าเป้าหมายของพวกเขาคือ แนวหน้าของจักรวรรดิชิงหลัว สวีชานสือหัวเราะออกมาดังๆ และปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาอย่างภาคภูมิใจ เขาจ้องไปที่วงแหวนวิญญาณสีแดงของเขา และพอใจมาก การมีวงแหวนวิญญาณแสนปีนั้น น่าประทับใจมากสำหรับวิญญาจารย์ นอกจากนี้สัตว์วิญญาณแสนปี ไม่เพียงแต่ให้วงแหวนวิญญาณเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกระดูกวิญญาณอีกด้วย กระดองเต่าทอง ที่หลอมรวมเข้ากับโล่ของเต่าเสียนอูก่อนหน้านี้ คือกระดูกวิญญาณที่เต่าสีทองมอบให้เขา นอกจากนี้ กระดูกวิญญาณยังเป็นกระดูกวิญญาณที่มีค่าที่สุด นั่นคือกระดูกวิญญาณลำตัวสำหรับวิญญาจารย์ประเภทป้องกัน กระดูกวิญญาณลำตัวมีความสำคัญ มากกว่ากระดูกวิญญาณส่วนหัว สวีชานสือไม่สามารถรอได้อีกต่อไป เขาทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า หลังจากปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา ตอนนี้เขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ และสามารถบินไปในอากาศได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือวิญญาณแบบบินได้ เขาเป็นคนชอบแสดงออกและแสดงออกด้วยหัวใจ ดังนั้นเขาจะละทิ้งโอกาสนี้เพื่อลองบินออกได้อย่างไร สวีชานสือบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และดึงเจียงหนานหนานไปพร้อมกับเขา เจียงหนานหนานเป็นคนสงวนตัวมากกว่าเขามาก แต่เธอไม่ได้ปฏิเสธ ครั้งแรกที่เธอบินในฐานะมหาปราชญ์วิญญาณ เย่กูอีและหนานชิวชิวเปิดใช้งานเครื่องมือวิญญาณประเภทบินตามลำดับ และตามหลังอย่างใกล้ชิด จี้เจ๋ยเฉินตามหลังพวกเขาฮั่ววีเฮ่านำทุกคน ขณะที่พวกเขาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลาเดียวกัน ทั้งอูถงค่อนข้างอยู่ใกล้กับฮั่ววีเฮ่าขณะที่พวกเขาลอยขึ้นไปในอากาศ ทันใดนั้นเสียงของเธอก็ปรากฏขึ้นที่หูของฮั่ววีเฮ่าเจ้าโกหก อะไรฮั่ววีเฮ่าเหลือบมองถังอูถังโดยไม่รู้ตัว ตงเอ๋อดูเหมือนจะไม่เคยมีระดับการควบคุมแบบนี้มาก่อน ถังอูถงเหลือบมองเขาด้วยดวงตาที่ค่อนข้างซับซ้อน และเริ่มที่จะบินขึ้นไปข้างๆเขา ขณะที่เธอกระซิบว่า เจ้าเพิ่งโกหกตอนนี้ ข้าโกหกเรื่องอะไรฮั่ววีเฮ่าถามอย่างสับสน ถังอูถงฟังดูภูมิใจเล็กน้อยในขณะที่เธอพูดว่า เจ้าโกหกเรื่องอสูรเทพปกป้องเจ้า ด้วยความแข็งแกร่งของเขา ถ้าเขาปกป้องเจ้าเขาจะตัดขาดการโต้ตอบของเจ้า กับรัศมีของแดนเทพได้อย่างไร โอกาสนี้มาเพียงครั้งเดียวในพระจันทร์สีน้ำเงิน และสามารถเรียกได้ว่าเป็นการแต่งตั้งจากเทพได้ หากพลังของเทพอสูรปกป้องเจ้า ก็ควรจะปกป้องเจ้าจากการถูกรบกวนจากผู้อื่นฮั่ววีเฮ่าจ้องไปที่เธอด้วยความประหลาดใจ เขามั่นใจว่าถังอูถงคือหวังตงเอ๋อ ยกเว้นว่าเธอแตกต่างจากที่หวังตงเอ๋อเคยเป็นมาก่อนเล็กน้อย เขาสามารถเห็นเงาของหวังชิวเอ๋อในตัวเธอเป็นครั้งคราว แต่ถ้าว่าแม้ว่าตงเอ๋อจะสูญเสียความทรงจำของเธอไป แต่ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับความรู้ที่เธอไม่เคยมีมาก่อนมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถังอูถงหัวเราะและพูดว่าข้าพูดถูกใช่ไหม เจ้าโกหกทำไมฮั่ววีเฮ่ายิ้มแล้วพูดว่าทำไมข้าต้องบอกเจ้า ถังอูถงกล่าวขู่ว่า ถ้าเจ้าไม่บอกข้า ข้าจะเปิดโปงคำโกหกของเจ้ากับคนอื่น เพื่อให้ทุกคนไม่พอใจเจ้าฮั่ววีเฮ่าหัวเราะและพูดว่า เจ้าทำตัวเป็นเหมือนเด็ก เรียกใครว่าเด็ก ถังอูถงโกรธฮั่ววีเฮ่าหัวเราะอีกครั้งและพูดว่า เป็นเด็กผิดตรงไหน บริสุทธิ์และปราศจากความชั่วร้าย ข้าชอบพฤติกรรมของเจ้าในตอนนี้ ถังอูถงตกตะลึงชั่วครู่เมื่อเธอมองเห็นความรักและความห่วงใยในดวงตาของเขาที่เขาไม่ใส่ใจในการปิดบัง เธอหน้าแดงและรีบพูดอย่างขุ่นเคืองว่า เจ้าบ้า ขอตีหน่อยได้ไหม เจ้าจะบอกข้าหรือไม่ฮั่ววีเฮ่ากล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าอันที่จริงก็ไม่มีอะไรมากข้าแค่ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงข้าอสูรเทพตี้เทียนได้กำหนดข้อจำกัดบางอย่างไว้กับข้าเจ้าพูดถูกเขาต้องการหยุดข้าไม่ให้โต้ตอบกับอาณาจักรแห่งเทพข้าจะทำอย่างไรได้ข้าไม่สามารถเอาชนะเขาได้และข้าก็ไม่สามารถต้านทานเขาได้ถ้าเขาหยุดข้าไม่ให้ทำเช่นนั้นก็เป็นเช่นนั้นถังอูถงจ้องมองเขาขณะที่เธอถามว่าเจ้ารู้ไหมว่าสถานะนั้นของเจ้ามีความสำคัญต่ออนาคตของเจ้าแค่ไหนฮั่ววีเฮ่ายิ้มจางๆและตอบว่าเจ้าบอกข้าแล้วไม่ใช่เหรอแน่นอนข้าก็รู้แล้วถังอูถงกล่าวว่าแล้วทำไมเจ้าถึงทำตัวเฉยเมยเนื่องจากเจ้าพลาดโอกาสนี้ไปเจ้าอาจไม่พบโอกาสนี้อีกเลยตลอดชีวิตฮั่ววีเฮ่าตอบว่าเจ้าไม่มีศรัทธาในตัวข้างั้นเหรอแต่ข้าเชื่อมั่นในตัวเองมากถังอูถงอารมณ์เสียเล็กน้อยพูดว่าเจ้าช่างเอาแต่ใจและไร้เหตุผลมากข้าขี้เกียจเกินกว่าจะสนใจเจ้าแล้วเธอกางปีกออกด้านหลังขณะที่เธอพูดแล้วกระพือปีกอย่างแรงขณะที่เธอบินไปด้านหน้าอารมณ์ของฮั่ววีเฮ่าไม่ค่อยดีก่อนหน้านี้แต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขาดีขึ้นเมื่อเขามองดูการกระทำและการกลับมาที่มีเสน่ห์ของเธอและผมสีฟ้าอมชมพูของเธอที่พลิ้วไหวบนท้องฟ้าสำหรับเขาสิ่งที่ถังอูถงเพิ่งพูดกับเขานั้นเป็นความห่วงใยตงเอ๋อแม้ว่าเจ้าจะลืมข้าไปแล้วแต่เจ้ายังเป็นห่วงข้าโดยไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่าอันที่จริงทุกคนไม่รู้เรื่องนี้แต่การได้อยู่กับเจ้าสำคัญกว่าการเป็นเทพสำหรับข้าพี่เทียนเมิ่งและคนอื่นๆต่างตั้งความหวังไว้กับข้าและข้าจะตั้งใจทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้เป็นเทพแต่เจ้าคือคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของข้าเสมอต่อให้เจ้าลืมว่าตัวเองเป็นใครในเมื่อก่อนข้าจะพาเจ้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแน่นอนปีกผีเสื้อของฮั่วหวีเฮ่ายื่นออกไปด้านหลังของเขาและเขาเร่งความเร็วในขณะที่เขาไล่ตามถังอูถงเขาบินไปข้างหลังเธอโดยไม่เร็วหรือช้าเกินไปและมองดูเธอสำหรับฮั่วหวีเฮ่านี้เป็นรูปแบบการพักผ่อนที่ดีที่สุดสำหรับจิตใจของเขาถังอูถงยังคงบินไปข้างหน้าเธอไม่ได้โต้ตอบกับคนอื่นเพราะเธอไม่คุ้นเคยกับคนอื่นยิ่งเธอบินมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างผิดปกติเธอหันไปรอบๆโดยไม่รู้ตัวและได้พบกับดวงตาที่น่าหลงใหลของฮั่วหวีเฮ่าเธอตัวสั่นและเกือบจะเสียการทรงตัวกลางอากาศมองอะไรถังอูถงพูดด้วยความโกรธฮั่วหวีเฮ่าตอบว่าข้ากำลังมองเจ้าอยู่ทำไมเจ้าถึงมองมาที่ข้าอย่างนั้นถังอูถงกล่าวอย่างดุเดือดแต่เธอสวยเกินไปและถึงแม้ว่าเธอจงใจจะพยายามทำให้รูปลักษณ์ภายนอกดูดุร้ายและชั่วร้ายแต่เธอก็ยังน่ารักในสายตาของฮั่วหวีเฮ่าฮั่วหวีเฮ่ารู้สึกขบขันในขณะที่เขาพูดว่าอะไรข้าไม่สามารถมองเจ้าได้งั้นเหรอข้าแค่บินตามหลังเจ้ามันไม่ปกติตรงไหนที่สายตาของข้าจะมองไปที่เจ้าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้มองมาที่ข้าถังอูถงโกรธฮั่วหวีเฮ่าทำหน้าบึ้งและพูดว่าแต่ถ้าข้าไม่มองเจ้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าข้าชนเจ้าเจ้าไม่สามารถให้ข้าหลับตาได้เมื่อข้าบินถังอูถงบ่นอย่างเย็นชาและพูดว่างั้นเจ้าบินไปข้างหน้าข้าและจ้องมองไปที่อากาศด้วยตัวเองฮั่วหวีเฮ่าไม่ได้โต้เถียงกับเธอเขาพยักหน้าและพูดว่าตกลงเขารีบบินไปข้างหน้าเธอในพริบตาเยี่ยกูอีและหนานชิวชิวกำลังบินด้วยกันไม่ไกลจากที่ฮั่วหวีเฮ่าอยู่หนานชิวชิวทำหน้าบึ้งและไม่พอใจเล็กน้อยขณะที่เธอพูดว่าดูนั่นสิพวกเขากำลังจีบกันในที่สาธารณะเธอสูญเสียความทรงจำของเธอจริงไหมข้าคิดว่าพวกเขากำลังแสดงอยู่เยี่ยกูอีส่ายหัวเบาๆและพูดว่าพยายามทำตัวเป็นกลางสาวสวยเจ้าสนใจเขาด้วยใช่ไหมเจ้าน่าจะสามารถดูได้จากสายตาของเขาว่าเขาไม่อาจชอบใครอื่นได้นอกจากเธอรักข้างเดียวมันน่าสนใจไหม หนานชิวชิวหัวเราะแล้วพูดว่าท่านกำลังพยายามอย่างหนักที่จะโน้มน้าวตัวเองด้วยการพูดทั้งหมดใช่ไหมพี่สาวกูอีข้าไม่ได้สนใจสายตาของฮั่วหวีเฮาแต่ข้าเห็นสายตาของท่านมากมายตั้งแต่เขากลับมาสายตาของท่านก็หันมามองเขาอย่างใส่ใจท่านพยายามจะทำอะไรเย่กูอีหน้าแดงและโต้กลับทำไมข้าจะมองเขาไม่ได้ล่ะหนานชิวชิวหัวเราะท่านสามารถมองเขาได้แต่ท่านไม่สามารถมีเขาได้ไม่กังวลเหรอเย่กูอีบ่นและรีบเร่งที่จะพุ่งไปข้างหน้าและไม่พูดอะไรอีกมีร่องรอยของความสิ้นหวังเล็กน้อยในดวงตาของเธอเจ้าอาจจะชอบใครสักคนได้แต่บางคนอาจจะไม่มีความรู้สึกแบบเดียวกับเจ้าแต่ถ้าว่าแม้ว่าเธอรู้ว่าความรู้สึกของเธอจะไม่นำไปสู่สิ่งใดเลยแต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะโหยหาเขาอาจเป็นเพราะเขาโดดเด่นเกินไปและเขาดึงดูดความสนใจของเธอมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่เคยมองผู้ชายอื่นเลยความจริงก็คือเย่กูอีไม่รู้ว่าเธอตำหนิตัวเองอย่างเศร้าโศกกี่ครั้งที่จะเดินหนีจากความรักข้างเดียวของเธอแต่เธอพบว่าเธอทำไม่ได้เลยยิ่งเธออยากจะเดินจากไปเท่าไหร่ร่างของเขาก็ยิ่งฝังลึกอยู่ในใจของเธอมากขึ้นเท่านั้นในที่สุดเธอก็เลิกพยายามเธอปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นถ้าข้าชอบเขาก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นเธอไม่มีครอบครัวและไม่มีใครรีบหรือเร่งให้เธอหาผู้ชายเธอใช้เวลาและพลังงานส่วนใหญ่ในการฝึกฝนและเธอจะปล่อยให้ธรรมชาติเข้ามาแทนที่ด้วยความรู้สึกและความรักของเธอทำให้สภาพจิตใจของเธอราบรื่นและรักษาความสงบทำให้ตัวเองได้สบายขึ้นมากการคิดถึงฮั่วหวีเฮ่าเป็นครั้งคราวเป็นความสุขสำหรับเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขากลับมาความสุขของเธอเด่นชัดมากขึ้นเมื่อเธอเห็นเขาเธอไม่ปรารถนาหรือหวังสิ่งใดเลยและเพียงจ้องมองเขาอย่างเงียบๆเธอตระหนักว่าเธอค่อนข้างพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่เธอเคยเยาะเย้ยตัวเองเธอรู้สึกพูดไม่ออกเกี่ยวกับตัวเองแต่แล้วยังไงล่ะเธอคงจะเดินจากความรู้สึกของเธอไปนานแล้วข้าทำได้หวังชิวเอ๋อโดดเด่นมากแต่ถึงแม้เธอจะไม่สามารถขยับหัวใจของฮั่วหวีเฮ่าได้และเธอก็สังเวยตัวเองเพื่อช่วยเขาในท้ายที่สุดข้าไม่เคยทำอะไรเพื่อเขาเลยข้าก็เลยจะฝังความรู้สึกที่มีต่อเขาไว้ลึกๆในใจบางทีหลังจากผ่านไปนานความรู้สึกเหล่านี้จะค่อยๆลดลงและข้าก็คงจะลืมมันไปโดยธรรมชาติหรืออาจจะมีผู้ชายอีกคนที่สามารถกระตุ้นหัวใจข้าได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้ามาแทนที่ฮั่วหวีเฮ่าในหัวใจของข้าเย่กูอีไม่ได้มีศรัทธาอะไรมากมายในช่วงหลังการหาคนที่โดดเด่นกว่าฮั่วหวีเฮ่าดูเหมือนจะท้าทายเล็กน้อยฮั่วหวีเฮ่าไม่ทราบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในความคิดของเย่กูอีและหนานชิวชิวเขากำลังบินอยู่ข้างหน้าและยังคงมีรอยยิ้มจางๆอยู่บนใบหน้าของเขาพลังวิญญาณของเขาทรงพลังและเขารู้สึกได้ชัดเจนว่ามีดวงตาสีฟ้าอมชมพูคู่หนึ่งซึ่งมองดูเขาจากด้านหลังไม่ว่าข้าจะดูคนที่เขารักหรือคนที่ข้ารักกำลังดูข้าอยู่ข้าก็มีความสุขเหมือนกันดีใจจังที่ตงเอ๋อกลับมาทั้งอูถงบินตามหลังเขาและจ้องมองไปที่หลังของฮั่วหวีเฮ่าเธออดไม่ได้ที่จะฝันกลางวันเธอไม่รู้ว่าทำไมเครื่องมือวิญญาณประเภทบินของเขาจึงดูคุ้นเคยเขาแค่บินอยู่ตรงหน้าเธออย่างเงียบๆและเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ดูเหมือนว่าเขาจะรวมเข้ากับอากาศรอบตัวเขาราวกับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของอากาศและพื้นที่นั้นตั้งแต่แรกขณะที่เธอและคนอื่นๆเป็นคนนอกเจ้าคนนี้ไปถึงระดับสูงจริงๆงั้นเหรอไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาสามารถโต้ตอบกับสวรรค์และโลกได้จริงๆเขาค่อนข้างน่าประทับใจ น่าเสียดายเพราะเขาไม่ใช่คนดี ถังอูถงตราหน้าฮั่ววีเฮ่าว่าไม่ใช่คนดี นับตั้งแต่ครั้งแรกที่เขากอดเธอ อย่างน้อยความประทับใจของเธอ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักในตอนนี้ และสามารถเพิ่มคำศัพท์ได้หลายคำอย่างมากที่สุด เขาเป็นวายร้ายที่มีความสามารถพิเศษ หรือเขาเป็นวายร้ายที่มีพลังบางอย่าง ทั้งชายและหญิงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสนใจ และอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่รู้จัก หรือลึกลับฮั่ววีเฮ่าเป็นเช่นนั้นกับถังอูถง และเธอเริ่มรู้สึกสนใจและอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเขา บุคคลนี้ดูเหมือนจะมีความลับที่ซ่อนอยู่นับไม่ถ้วนนอกจากนี้ความลับเหล่านั้นดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับข้า ถังอูถงไม่ได้เป็นคนโง่ เธอฉลาดอย่างเหลือเชื่อ เธอเคยได้ยินเกี่ยวกับฮั่ววีเฮ่าแล้ว เมื่อตอนที่เธอเข้ามาที่โรงเรียนสื่อไหลเคอเป็นครั้งแรก เพราะทุกคนเชื่อว่าเธอกับฮั่ววีเฮ่าควรจะอยู่ด้วยกัน ในตอนแรกเธอโกรธและคิดว่าทุกคนในโรงเรียนสื่อไหลเคอกลายเป็นคนบ้าไปแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป และทุกคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ พูดแบบเดียวกัน เธอรู้สึกได้เพียงเล็กน้อย บางทีคนที่ดูเหมือนกับข้าอาจเกี่ยวข้องกับเจ้าคนนี้ แต่คนที่ดูเหมือนข้าจริง ๆ หรือ เมื่อฮั่ววีเฮ่าปรากฏตัวครั้งแรกต่อหน้าเธอ และสวมกอดเธอ ถังอูถงก็มึนงง และเธอก็ทุบตีฮั่ววีเฮ่าทันที เธอรู้ว่าเธออารมณ์ไม่ดี และถ้าคนอื่นทำในสิ่งที่ฮั่ววีเฮ่าทำ เธอคงจะต้องต่อสู้กับคนคนนั้น จนหนึ่งในนั้นเสียชีวิต เมื่อเธอพบฮั่ววีเฮ่าเป็นครั้งแรก ถึงแม้ว่าเธอจะฟาดฟันใส่เขาเพราะว่าเธอโกรธ แต่เธอก็ไม่รู้สึกถึงเจตนาร้ายใดๆในใจของเธอเลย ในระหว่างการโจมตี เธอรู้สึกนุ่มนวลระหว่างการต่อสู้ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเกิดขึ้น แต่หัวใจของเธอดูอ่อนลงอย่างครอบคลุมไม่ได้ เมื่อมองตาของเจ้าคนนี้ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน ทั้งที่เธอเรียกเขาว่าวายร้าย และดูเหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกันระหว่างคนทั้งสองจริงๆ ถังอูถงพบทุกสิ่งที่ยากที่จะเชื่อ เพราะคนคนนี้ไม่ปรากฏในความทรงจำของเธอมาก่อน มันยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขารู้จักกัน หรือมีปฏิสัมพันธ์ใดๆ เธอส่ายหัวอย่างแรง และผมสีน้ำเงินอมชมพูของเธอปลิวไสวบนท้องฟ้าข้างหลังเธอ ข้าจะไม่คิดถึงเขาอีกแล้ว ข้าจะไม่สนใจเขาในอนาคต ถังอูถงกำลังคิดแบบนั้นกับตัวเอง แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะมองดูเขา เธอจ้องไปที่ร่างสูงและผอมเพรียวของเขา ที่บินไปอยู่ข้างหน้าเธอและเธอรู้สึกว่าพลังวิญญาณอันอ่อนโยนที่แผ่กระจายออกจากร่างกายของเขา ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอไม่สามารถละสายตาจากไปได้ บุคคลที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มของพวกเขา คือจักรพรรดิวิญญาณ ดังนั้นจึงไม่มีใครมีปัญหาในการบินอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลานาน พวกเขาบินประมาณ2 ชั่วโมง ก่อนที่ฮั่ววีเฮ่าจะแนะนำให้ทุกคนลงมาพักผ่อน พวกเขาได้เข้าสู่เขตแดนของจักรวรรดิชิงหลัว และต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก2 ชั่วโมง ก่อนที่จะไปถึงพื้นที่ภาคตะวันตกของจักรวรรดิชิงหลัว พวกเขาจะอยู่ใกล้กับแนวหน้ามาก ทุกคนออกไปตั้งแต่เช้าตรู่ ดังนั้นพวกเขาจึงหิวเล็กน้อยเมื่อลงมาที่พื้น พวกเขานำอาหารมารับประทานและดื่มน้ำ และเริ่มรับประทานอาหารของตนเอง และทุกคนก็พักผ่อน ในเวลาเดียวกัน สวิชานสือและเจียงหนานหนาน มีอารมณ์ร่าเริง พวกเขาเพิ่งกลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ และบินไปในอากาศ โดยไม่มีเครื่องมือวิญญาณใด ๆ มันรู้สึกมหัศจรรย์มาก พลังวิญญาณของคนคนหนึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากที่คนหนึ่งกลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ และมหาปราชญ์วิญญาณ สามารถปลดปล่อยกลายแท้วิญญาณยุทธได้ มหาปราชญ์วิญญาณจะได้รับประสบการณ์ การก้าวกระโดดเชิงคุณภาพในด้านความแข็งแกร่ง ในการต่อสู้ พวกเขาเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์ และเป็นนักเรียนชั้นยอดจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ตั้งแต่แรก และพวกเขาเพิ่งกลายเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นน้อง หลังจากที่พวกเขากลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ พวกเขายังปิดระยะห่างระหว่างฮั่ววีเฮ่ากับตัวเอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ